ก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Ragnarok Idle Adventure กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาพูด 10 ข้อที่จะทำให้สายฟรีอย่างคุณเล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้น ซึ่งจะมีข้ออะไรกันบ้างนั้น ก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะไปดู 10 หัวข้อที่ทำให้คุณเล่นเกม Ragnarok Idle ได้ง่ายมากขึ้น แต่เราจะมาแนะนำโปรแกรมที่ผมใช้ใน part นี้ก่อนนะครับ นั่นคือโปรแกรม LDPlayer 9 ซึ่งในทางตัวเกม Ragnarok Idle นะครับเป็นเกมมือถือจอตั้งนะครับ แต่ทางโปรแกรม LD เนี่ยเราสามารถตั้งค่าเป็นรูปแบบแนวนอนกันได้ โดยที่เพื่อนๆนะครับกดที่ 3 ขีดทางด้านขวามือนะครับแล้วก็ไปในส่วนของการตั้งค่าซอฟต์แวร์จะมีหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมาครับเพื่อนๆสามารถตั้งค่าหน้าจอแกน X แกน Y แล้วก็ DPI เพื่อเพิ่มความคมชัดในการเล่นและแม้กระทั่งการเพิ่ม CPU แล้วก็ RAM เพื่อที่จะให้ระบบประมวลผลของตัวพื้นที่นะครับหรือว่าการดึงประสิทธิภาพของตัวเกมเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง และเพื่อนๆนะครับให้มาอยู่ในส่วนของการตั้งค่าอื่นๆ ในการตั้งค่าอื่นนะครับให้เพื่อนๆไปดูในบรรทัดที่2นะครับที่จะเป็นการบังคับใช้จอแนวนอนนะครับก็ทำการกดเปิดใช้งานได้เลย จากนั้นกดทำการบันทึกครับเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆก็จะสามารถเล่นเกม Ragnarok Idle Adventure ภาพแนวนอนแบบสวยๆเต็มตาได้แบบสบายตามากเลยนะครับแล้วก็โอ้โห interface ต่างๆ ดูค่อนข้างชัดนะครับไม่ได้รู้สึกว่าภาพโดนยืดหรือว่าอะไรเลยสำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดนะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนี้นะครับอย่าลืมไปดาวน์โหลด Ragnarok Idle Adventure มาเล่นด้วยกันนะครับโอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มในหัวข้อที่ 1 กันเลยดีกว่านะครับสำหรับหัวข้อที่ 1 คือเราอย่าเล่นในเซิร์ฟแรกๆ ถ้าเงินไม่ถึงพอ ต้องเข้าใจก่อนว่าตัวเกม Ragnarok นะครับเป็นเกมแนว idle ที่จะทำให้เราเล่นเกมได้ง่ายสำหรับสายทำงานหรือว่าสายที่แบบไม่มีเวลาการบังคับตัวละครหรือว่า control ตัวละครในการทำอะไร ซึ่งแนวเกมนี้ครับจะทำให้เรา auto แล้วก็ผ่านด่านได้ค่อนข้างง่ายมี quest มี dungeon มีบอสอะไรให้เราตีค่อนข้างเยอะ ซึ่งการลงในเซิร์ฟแรกๆผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟแรกๆเนี่ยจะเป็นเซิร์ฟที่เน้นผู้เล่นที่แบบสายเติมหรือว่าเขานัดกันลงอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยครับลงเซิร์ฟหลังๆนัดกับเพื่อนๆก็ได้นะครับ เพราะในช่วงของตัวเกมนี่ครับมีเซิร์ฟให้เราเลือกเล่นเยอะมากๆ วันแรกนี่ก็โหพุ่งกันไปกระจัดกระจายกันแล้วนะครับ ให้ไปอยู่ในเซิร์ฟหลังๆแล้วก็นัดเล่นกับเพื่อนเนี่ยจะทำให้เราเล่นเกมเนี่ยได้สนุกแล้วก็เล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อย่างที่2ครับนั่นก็คือการเลือกตัวละครหลักนะเว้ยทุกคนสำหรับการเลือกตัวละครหลักนะครับจริงๆแล้วมันจะมีอยู่ทั้งหมด 4 ตัวละครที่ผมมองว่าสายฟรีกับสายเติมน้อยเนี่ยสามารถเล่นได้ง่ายครับซึ่งจะประกอบไปด้วยครับตัวพระตัวดาบตัวเวทแล้วก็ธนูครับส่วนตัวโจรนะครับผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจะเป็นสายอาชีพที่ใช้งบประมาณในการเล่นค่อนข้างสูงนะครับตัวหลักผมก็เลยเลือกเป็น Wizard นะครับตัวรองลงมาครับผมก็เลือกเป็น Warrior เอาไว้แบบตัวยืนแทงยืนวัดให้กับเรานะครับตัวที่3ครับผมก็เลือกเป็น Priest ที่ไว้ heal ไว้ support ของเรานะครับส่วนตัวต่อไปที่เราสามารถเลือกได้ครับผมก็จะเลือกไปในส่วนของธนูนะครับนี่ชำระล้างคู่หูได้ อันนี้จะเป็นคู่หูที่เราสามารถเลือกเข้ามาเล่นกับเราได้นะครับซึ่งตัวหลักเพื่อนๆก็แนะนำว่าแค่ 4 ตัวละครเลือกตัวที่เพื่อนๆชื่นชอบได้เลย แต่ไม่แนะนำตัวละครที่เป็นโจรนะครับอันนี้คือเงินไม่ถึงอย่าเล่นเลยดีกว่านะครับมันหมดเยอะมันหมดเยอะจริงๆทุกคน ในหัวข้อต่อมาครับหัวข้อที่3ครับการตีบอสโลกให้ไวมันมีกิจกรรมปลดล็อกระดับ VIP ด้วยนะครับสำหรับอีเวนต์ในตัวเกมครับมีอีเวนต์ให้เราทำเยอะมากๆครับก็ ไม่ว่าจะเป็นจำกัดเวลานะครับการเข้าเกมเพื่อรับของรางวัลในแต่ละวัน กิจกรรมที่2ครับคือการแจกนะครับนี่ของรางวัลเช่นเดียวกันครับมีการ์ดแจกด้วยนะ แล้วก็กิจกรรมที่3ครับนั่นคือการกำจัดเป้าหมายนะครับ MVP นะครับหรือว่าการตีบอสนั่นเองก็จะมีการเติบโตแล้วก็ท้าสู้ในแต่ละวันนะครับในแบบเลเวลของเราไต่หอถึงการชนะในแต่ละครั้งอะไรเงี้ยแนะนำว่าให้ทำในส่วนนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆครับเพราะว่าเราจะได้รับของรางวัลในส่วนนี้ค่อนข้างที่จะเยอะและตัวเกมครับ support เราค่อนข้างที่จะดีมากๆ ในส่วนนี้แนะนำว่าถ้าทำได้ก็แนะนำให้ทำเลยนะครับผม นี่ระบบมีอะไรให้เราทำอีกเยอะมากๆ อย่างต่อมาครับผมอย่างที่ 4 นั่นคือการ 7 วันแรกให้เล่นตันทุกกิจกรรมเล่นเพื่อวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ มีการปลดล็อก VIP แล้วก็ไต่หอกิจตะลุยด่านต่างๆนะครับ จะสังเกตว่าคุณจะเห็นจุดสีแดงๆใช่ไหมครับเพื่อนๆที่มันแดงๆเต็มจอของเรานะครับไอเนี้ยเป็นกิจกรรมต่างๆ ที่มีการเด้งขึ้นมาให้เพื่อนๆทำให้หมดนะครับอีเวนท์ที่ผมแนะนำไปก่อนหน้านี้ ให้ทำให้หมดนะครับสมาคมพวกนี้ต่างๆครับมีแพ็คอะไรให้ซื้อที่เป็นแบบฟรีนะครับก็ซื้อของฟรีไปได้เลยนะครับเราเป็นสายฟรีอยู่แล้ว ก็ซื้อแพ็คที่สำคัญหรือว่าใครพอมีงบหน่อยก็อาจจะซื้อแพ็คที่มันมีประโยชน์เล็กๆน้อยๆสำหรับเรานะครับแล้วก็อย่าลืมทำในส่วนของกิจกรรมรายวันนะครับหรือว่าภารกิจรายวันไอเนี้ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆครับเพราะว่าของที่เราได้กลับมาเนี่ยมันสามารถอัพทั้งของตัวละครอัพ skill หรือว่าอัพของอื่นๆให้เราเยอะมากๆ และที่สำคัญครับควรทำภารกิจเผื่อในวันพรุ่งนี้ของเราด้วยเพื่อที่จะทำให้เราเล่นเกมเนี้ยได้ง่ายมากขึ้น ตัวเกมยังมีในส่วนของการอัญเชิญนะครับ มีสมาคมกอบลินแล้วก็มีการฝึกฝนเนี้ย พวกเนี้ยแนะนำว่าให้ลงให้หมดนะครับ มีบอสโลกแล้วก็ฝึกฝนเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ควรลงแล้วก็พยายามดูเวลาที่บอสเกิดด้วยนะครับ พยายามทำในส่วนนี้เล่นเผื่อวันพรุ่งนี้ด้วย จะทำให้คุณเนี่ยเติบโตได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ในอย่างต่อมาครับก็คือถ้าเราลงบอสไม่ผ่านหรือว่าลงด่านไม่ผ่านครับ มันมีระบบของการ reset status ในส่วนนี้ ซึ่งการ reset status หรือว่า reset skill นะครับ จะทำให้เราเล่นเนี่ยได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็เราสามารถจัดลำดับความสำคัญของ skill ภายในตัวเกมได้เช่นเดียวกัน ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าตัวละครในเกมครับเราสามารถจัดทีมลงได้ แล้วก็เราสามารถซื้อตัวละครเพิ่มเติม ซึ่งตัวละครครับคุณสามารถปรับปรุง status หาอุปกรณ์สวมใส่เปลี่ยนอาชีพ costume ตราและแม้กระทั่งของ skill สำหรับ status นะครับใครที่แบบไม่มีพื้นฐานกับเกมเลยนะครับตัวเกมจะมีระบบ auto ให้เรานะครับซึ่งระบบ auto นี้นะครับมันจะช่วยบอกว่าสายเวทของเราเนี่ยเราควรเน้นค่าอะไรเน้นค่า INT เพื่ออะไรเน้นค่า DEX เพื่ออะไร แต่ถ้าใครไม่รู้เลยในส่วนนี้ครับให้คุณไปที่ในส่วนของ status จากนั้นครับให้คุณทำการกดติ๊กอะไรอย่างหนึ่งก่อนนะครับเมื่อเราติ๊ก STR นะครับจะสังเกตว่ามันจะเพิ่ม P attack ซึ่งเราเป็นเวทเราจำเป็นที่ต้องใช้ไหมเราไม่จำเป็นต้องใช้ครับเราก็ไม่ต้องอัพไป AG เพิ่มอะไรนะครับเพิ่มตรงค่านี้เราได้ใช้ไหมเราไม่ได้ใช้ครับ VIT เพิ่มอะไรครับ VIT เพิ่มเลือดแล้วก็ป้องกันกายภาพ ซึ่งเราไม่ได้ใช้ครับเราเป็นเวทเราเป็น damage เราก็ควรเน้นค่า INT ที่จะมีการเพิ่ม M attack ค่าเวทของเรา ส่วน DEX จะเป็นการลดเวลาการร่ายครับอ้าวเราใช้การร่าย skill นะครับเราก็ควรอัพ DEX ผสมกันแต่นับ INT นำเพื่อให้เวทมันแรง ส่วน Luck นะครับก็จะเป็นในส่วนของการ คินะครับแล้วก็ต้านทานสถานะก็เหมาะสำหรับพวกสาย assassin ต่างๆนะครับที่ต้องยิงติดคีบ่อยๆหรือใครจะใช้วิธีการแนะนำของระบบก็ได้เช่นเดียวกันครับลองอัพไปประมาณนี้แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ผ่านครับคุณสามารถกด reset status ได้นะครับตัวเกมมีให้เรา reset นะตัวนี้ reset ฟรีนะครับแล้วก็ใส่ตามค่าที่แนะนำแล้วก็กดทำการบันทึกไปได้เลยนะครับซึ่งตัวละครอื่นๆก็จะมีให้เราทำเช่นเดียวกันและนอกจากนี้ครับในส่วนของ skill เราก็สามารถ reset ทางด้านขวามือบนได้นี่ก็สามารถ reset ฟรีซึ่งการ reset skill ปัจจุบันนะครับเราจะอยู่เลเวล1แล้วก็ได้รับ EXP คืนทั้งหมดแบบ 100% ค่าใช้จ่ายการ reset เวลานะครับอยู่ที่ตี 5ของทุกวันก็คือจะสามารถ reset ฟรีได้แต่ละครั้งเนาะเรารู้สึกว่าเอ้ย skill นี้เราอัพไปไม่ได้ใช้เลยอะทุกคนเรา re ออกดีกว่าไหมอะไรเนี่ยเราก็สามารถ re ได้ครับแล้วก็เวลาการอัพ skill แต่ละครั้งครับจะสังเกตว่าแต่ละ skill มันจะมีบอกว่าได้ damage เท่าไหร่แล้วก็ติดสถานะอะไร แล้วก็ status เสริมของแต่ละ skill ถ้าเลเวล10 20 30 จนถึงกระทั่ง 40 เนี่ยก็จะให้ค่าที่แตกต่างกันไปครับแล้วก็อัพสักเลเวล10 แล้วกันปุ๊บแล้วก็ทำการกดติดตั้ง skill แล้วก็ไปใส่ใน skill ที่เราอยากใช้เข้ามานะครับก็เพียงเท่านี้คุณก็สามารถจัด skill ของตัวละครหลักของคุณได้แล้ว แล้วก็อย่าลืมไปจัด skill ให้กับตัวละครอื่นๆของคุณด้วยนะครับเพื่อที่จะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับใส่อุปกรณ์ไปเลย แล้วก็กดร่วมนี่ปึ้งปึ้งเลื่อนขั้นนี่เวลาได้อุปกรณ์ดีๆ และตัวเกมครับยังมีในส่วนของการอัพเลเวลคู่หูด้วยนะ ถ้าเราเพิ่งได้มาเนี่ยเลเวล1เนี่ยเรากดอัพเลเวลไปเอ้ยเดี๋ยวมันตามเพื่อนด้วยทันเอาสักเลเวล10แล้วกันเดี๋ยวยืนไม่ไหวอย่างเงี้ยแล้วก็จัด status ให้กับธนูนี่สักเลเวล10นะครับแล้วก็อันนี้เราก็จะเรียนรู้ได้ก็เมื่อปลดล็อกเลเวล13ก็จะไล่ลงไปเรื่อยๆตามนี้นะครับก็จะทำให้ใครที่แบบไม่มีพื้นฐานเลยก็จะสามารถเล่นเกมนี้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อย่างต่อมาครับเท่าที่ลองดูในทุกๆเซิร์ฟนะครับตัวหลักดาบจะเยอะที่สุดนะครับส่วนใหญ่เขาจะเน้นดาบเพราะว่าเป็นตัวที่เล่นง่ายครับถึกยืนนานสามารถ provoke ได้ซึ่งในส่วนนี้ครับก็แล้วแต่มุมมองหรือว่าการนำไปใช้ละกันว่าเพื่อนๆอยากเล่นสายอะไร ส่วนตัวแล้วนะครับผมชอบสายที่อยู่ระยะไกลครับผมก็ชอบแบบ damage เป็นหลักเนาะผมก็จะเอาตัวเวทเป็นตัว damage หลักแล้วก็คือตัวอาชีพหลักของผมหรือว่าจะเป็นธนูก็ได้ถ้าใครชอบธนู ส่วนตัวดาบครับผมจะเป็นตัวแท้งนี้ให้ยืนไปแล้วก็ตัวพีทไว้รอ heal ผมประมาณนี้ ก็จะทำให้เราเล่นได้ง่ายมากขึ้นตัวดาบผมก็จะเน้นให้ของมันแน่นๆหน่อยนิดนึงเพื่อที่จะสามารถ provoke บอสได้นะครับหรือว่ายั่วยุนั่นเอง ยืนได้นานมากยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับการฟาร์ม หัวข้อต่อมาครับก็คือ ดาบพระนะครับมีลบ buff ส่วนโจร mage ธนูนะครับมีการขัด skill ซึ่งในส่วนนี้ก็อยู่ที่การนำไปใช้แล้วกันว่าเพื่อนๆจะเอาไปเล่นในรูปแบบไหน ก็สามารถแบ่ง part ตามที่ผมบอกไปดังต้นได้เลยนะครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ 10 หัวข้อที่คุณควรรู้ที่จะทำให้คุณเล่นเกม Ragnarok Idle Adventure เนี่ยได้ง่ายมากๆ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยแล้วกันเดี๋ยวไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ